อ๋อ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง ครับพาคลิปนี้จะพามาดูลิเกกล้วยหอมโอ้ โมติดเฮ้ย เรียกมาเคยไปฆ่าที่เลย โอ้ นี่อาโอทากิ โดนเตะเฮ้ยนี่ แล้วก็ลูกชิ้นโทษ วันนี้จะพาไม่เอามาโบนมามือลิเกด้วยนี่เย้ เพิ่งได้ดูรอบนี้แหละพี่น้อง กล้วยหอมครับ ส่วนนี้ก็ตำอะไร โอ้ส้มตำก็มีนะพี่น้องเออ <laughs> กิกิโบะเสด็จ อ๋อมียำก็มีโอ้ อันนี้เขาตรวจอะไร โอ้ตรวจแอลกอฮอล์ อ่าเดี๋ยวพาไปดูลิเกครับ พาเดินชมบรรยากาศ โอ้นักร้องกันตรีมก็มา <laughs> สวัสดีครับ
นะครับทางด้านเจ้าภาพนะ
ไปดูกล้วยหอมก่อน
ดีแฟนคลับนะสวัสดี
เดี๋ยวจะพาไปดู
ผู้นำชุมชนนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงการทดสอบนะครับ นะเวลาสองทุ่มครึ่งนะก็จะเป็นพิธีการ ของทางด้านเจ้าภาพนะครับช่วงนี้เราก็จะรวบรัดเวลา
ชมบรรยากาศ โอ้ดูทางเขา
อีกสักครู่ก็จะได้โหมโรงนะครับช่วงนี้ทดสอบเลยเนาะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
เปิดซอให้ด้วยเปิดซอให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยพื้นที่คับแคบนะ เวทีของเราก็ต้องย่นนะครับ ตั้งได้ไม่หมด นะครับ ช่วงนี้ทดสอบ ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะทดสอบให้เสร็จ นะครับดนตรีพร้อมกับโหมโรง อยู่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับก็จะมอบเวทีให้ทางด้าน ท่านเจ้าภาพนะครับจะได้ มีพิธีการนะฮะประมาณสามสิบนาที
โอ้อันนี้รานี่บงน้ำสวัสดีครับ
พอเสร็จจากนั้นเราก็จะได้เปิดฉากทำการแสดงนะครับ
โอ้ มาตอนไหนนี่ มาเจอคนดัง <laughs> บงน้ำอินดี้หรือว่า โอ้แสดงนี่
นะครับประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่มีเก้าอี้นะครับอาจจะพาไปเอาไปนั่งที่เต็นท์นะครับ นะเอาไปนั่งที่เต็นท์เลยนะครับเพราะว่ามันจะบังคนข้างหลังเพราะว่า พื้นที่ของเราคับแคบนะครับ แต่งกันดูแม่ นานๆจะมีลิเกช่วงนี้เข้าพรรษานะครับงานของเราก็เบาบางนะครับ นะฮะ
โลโล เฮงเบอร์ ตรัวอ่อยคมนิดหนึ่ง
เสียงเสียงยังลอยลอยอยู่นะครับยังไม่หนัก
เสียงมอนิเตอร์มันไม่มีน้ำหนัก
โลโลเทสเทสโล
กำลังเช็คซาวด์ครับตอนนี้ กล้วยหอมกำลังเช็คซาวด์เช็คเสียงอยู่ครับตอนนี้
เบสรวมรวมทำไม เย้ เบสลือตาตา
ไม่ได้ เก่งไงเนาะ นี่ พุ่งแต่เคยគ្នាกันเนาะ
หลบหลบ มันยกเรื่องឡើង
ไหนเลิกอยู่กับไอ้ไอ้เรหน่วยกู้ภัยหรอบ่ อ๋อ
บังปล่อยกระเดื่องติด
อะไรจน โอ้ ลึกล่างเลย โอ้เรานี่ลึกยังไงเลย เป็นกุ้งใหม่หรอบ่ อ๋อแผ่นดินไหวนั่นนะ ใจกลางโอ้ ดูดิจีน้ำ อือ คุยชากี่ล้อเลย โอ้ยไหนขานั่นน่ะ ฮะ ราคาบุญเพื่อนนี่ แต่เตรียมไม่ได้ โอ้
พบแล้วสัมผัสแล้วกับการทดสอบ ทางด้านดนตรีพื้นบ้านผสมกับสากล กับทีมงาน นักดนตรี กล้วยหอมบรรจงศิลป์